สนับสนุนโดยกาเนสกระเป๋าเทพแห่งความสำเร็จ สวัสดีครับวันนี้โบ๊ทก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ THAI WAKE Park นะครับผมพามาทำกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมทางน้ำเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเลยแต่ว่ากีฬาประเภทนี้นะครับการเดินเครื่องหรือขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นการใช้สลิงลากนะครับถามว่ากีฬานี้นะครับ ทำไมโบ๊ทถึงอยากพาทุกท่านมาแนะนำนะครับคืออันดับแรกเลยเนี่ย แรงบันดาลใจแรกที่โบ๊ทมาตรงนี้ต้องบอกเลยว่าการปฏิบัติหรือการนั่งสมาธินะครับจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่าการนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติเราจะต้องปฏิบัติ ที่วัด หรือที่เงียบๆหรือห้องนอนหรือห้องหิ้งพระแต่จริงๆแล้วการนั่งสมาธิหรือการปฏิบัติเนี่ยจริงๆมันคือ การนำสิ่งเหล่านั้นนะครับมาใช้ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันหรือมา adapt ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับซึ่งกีฬาเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเลยนะกับการใช้สมาธิเพราะกีฬาเนี่ย องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เล่นกีฬาได้ดีนั่นคือจะต้องมีสมาธินะครับและกีฬาประเภทนี้นะครับจะบอกเลยว่าจิตกับร่างกายเนี่ยจะแยกค่อนข้างอย่างชัดเจนนะ แล้วจิตจะต้องเป็นตัวนำร่างกายนะครับ บางครั้งนะร่างกายเราพร้อม แต่ใจเราไม่พร้อมเว้ยสุดท้ายนะฮะใจเราจะพาร่างกายเราเลี้ยวออกเลยนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างและเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าจุดตรงไหนนะที่ ใจกับร่างกายที่มันไม่สอดคล้องกันนะครับแล้วผลมันจะเป็นไงเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะลงไปเล่นนะเราจะต้องมาวอร์มร่างกายกันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ร่างกายเราพร้อมครับผม เริ่มจากนี่เลยนะครับการ stretching นะครับยืดแขน ยืดขา นะฮะ ยืดทุกส่วนของร่างกายนะครับผม biceps ต่างๆนะครับผมจะบอกเลยว่ากีฬาประเภทนี้นะครับสิ่งที่ต้องใช้ เยอะๆหลักๆเลยนะครับคือแขนกับต้นขานะครับผมที่จะใช้มากฉะนั้นต้องยืดให้ดีเลยนะครับ หลังจากที่เรา stretching เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นการวิ่งวอร์มสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ร่างกายเราตื่นตัวสักนิดหน่อยนะจ๊ะหลังจากที่เราวิ่งเหงื่อออกพอประมาณนะเราก็จะไปที่ เทมโปลีนนะครับเพื่อเป็นการกระโดดนะครับเช็คความรู้สึกนะครับหาความรู้สึกของการกระโดดการลงการ jump การ landing ต่างๆนะครับผม สำหรับอุปกรณ์นะครับไม่ต้องกังวลนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับจะมีการจัดเตรียมให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกมีให้เช่านะครับอยู่ที่60 บาทนะครับผมแล้วก็จะมีชูชีพให้นี้ฟรีและรวมถึงบอร์ดนะครับจะมีทั้งบอร์ดนั่งแล้วก็บอร์ดยืน ให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับครั้งแรกแนะนำให้เล่นเป็น kneeboard นะครับผมซึ่งอุปกรณ์นะครับก็จะเป็นบอร์ดสำหรับนั่งนะครับก็เป็นการคุกเข่านะแล้วก็จะมีที่รัดนะครับคอยรัดขานะครับก็คือรัดเรียบร้อยปั๊บเราก็จะมี handle นะครับนะฮะก็จับนะครับในจุดตรงนี้คือเทคนิคแรกนะครับก็คือการที่เราจับและล็อกไว้นะฮะพยายามอย่า ให้สลิงเนี่ย ดึงเราออกไปอย่างนี้นะครับก็คือพยายามล็อกแขนไว้นะครับโดยที่ใช้แรงในส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็การเลี้ยวบังคับเลี้ยวขวานะครับก็คือดึงเข้ามาทางซ้ายนะครับผมแต่ถ้าจะบังคับเลี้ยวซ้ายให้ดึง handle เข้ามาทางขวานะครับผมอันนี้เนี่ยง่ายๆแค่นี้เองผมเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านก็ สามารถเล่นได้นะครับไม่ยาก หลังจากเล่น kneeboard ได้นะครับก็จะเป็นสู่การพัฒนาเลเวลนะครับไปสู่บอร์ดยืนซึ่งบอร์ดยืนนะครับการทรงตัวนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ได้เหมือนกับบอร์ดนั่งนะเพราะบอร์ดนั่งนี่คือ balance นี่คือการนั่งมันจะเป็นการนั่งที่แบบ balance แนวตรงนะแต่นี่คือจะเป็น balance ในการยืนนะครับซึ่งจะเป็นยืนแนวข้างนะครับผมสำหรับคนที่มีพื้นฐานเซิร์ฟสเก็ตนะครับสามารถที่จะมา adapt ใช้ได้นะแต่คือเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย balance เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าแต่ wakeboard เนี่ย balance นะครับหลักๆเนี่ยจะทิ้งน้ำหนักมาด้านหลังนะครับเพื่อเป็นการทรงตัวแต่ในแง่ของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยสามารถมา adapt ใช้ได้เลยนะครับจะคล้ายๆกันนะครับผมก็ไม่ยากเช่นเคยแต่แนะนำว่าเล่นนั่งไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ นั่งรอดแล้วค่อยไปยืนแล้วกันนะฮะ หลังจากที่ทุกท่านนะครับคิดว่า พร้อมแล้วนะครับก็สามารถที่จะเริ่มเล่นท่าได้เลยซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมที่ให้ทุกท่านได้สามารถขึ้นเล่นนะโดยพื้นฐานแรกนะครับที่จะใช้เล่นกันนั่นคือ kicker นะครับผม kicker นี่คือจะเป็น คล้ายๆเหมือนทางสไลเดอร์ที่ส่งเรากระโดดขึ้นนะครับสำหรับ jump นะครับผมก็จะมี kicker ที่เป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ฉะนั้นเราควรเริ่มที่จะเล่นในส่วนของเป็นขนาดเล็กนะครับหลังจากที่เราสามารถเล่น kicker ได้แล้วนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นฐานของการเล่นท่านะเพราะมันจะเป็นการกระโดดจ้ำขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคในการที่จะลง landing ฉะนั้นถ้าเราหาจังหวะ landing ไล่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะไปต่อยอดและเล่นท่าอื่นๆได้ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเล่น kicker นะ โบ๊ทบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะต้องฝึกนั่นคือเราจะต้องฝึกการ ollie ในน้ำก่อนนะครับผมก็คือการ ถีบบอร์ดลงไปในน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยดีดบอร์ดขึ้นมานะครับเหมือนเป็นการจ้ำในน้ำนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นพื้นฐานในการเล่นท่าและหลังจากนั้นพื้นฐานแน่นเราสามารถที่จะไปต่อยอดเล่นกับอุปกรณ์อื่นๆได้ครับผม กีฬานี้ค่อนข้างที่จะใช้สมาธินะแล้วก็เป็นการที่เราจะควบคุมจิตนะครับฉะนั้นพอเรามาเล่นเนี่ยมันจะมีคำว่าความกล้ากับความกลัวนะครับฉะนั้นกีฬานี้จะแยกได้ชัดเจนมากเลยกับการที่เวลาเราจะขึ้นอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีความลังเลและสงสัย ว่าเราจะทำได้จะขึ้นดีหรือไม่ขึ้นดีฉะนั้น กีฬานี้นะครับมันเป็นเสี้ยววินาทีในการตัดสินใจในการที่จะทำท่าต่างๆจิต กับใจและร่างกายเนี่ยจะต้องมาประสานพร้อมกันนะครับถึงจะสามารถ ทำท่าต่างๆหรืออะไรต่างๆออกมาได้ดีนะครับแล้วรวมถึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกีฬานี้มันสำหรับโบ๊ทนะคือจินตนาการก็สำคัญนะครับเพราะเราจะต้องมีจินตนาการไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวเข้าตรงตำแหน่งของ kicker หรือการฉีก body เราไปในแต่ละตำแหน่งของน้ำเนี่ยฉะนั้นแรงฉีกหรือจินตนาการเนี่ยก็จะมีผลต่อการที่ประกอบในการใช้เล่นท่าเหมือนกันนะครับแล้วก็จินตนาการเนี่ยก็สำคัญถ้าเรามีจินตนาการที่ดีว่าเราสามารถทำได้เนี่ย มันจะส่งผลต่อจิตของเราและส่งผลต่อร่างกายของเราทำให้เราสามารถที่จะ ควบคุมร่างกายและควบคุมจิตใจและสามารถทำให้ท่านั้นออกมาได้ดีนะครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุกอย่างมันมีความผิดพลาดเสมอฉะนั้นเมื่อผิดพลาดเมื่อตกเราก็แค่กลับมาเล่นใหม่แล้วก็ซ้อมใหม่นั่นเองทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเกิดความเคยชินให้ร่างกายกับจิตเกิดความเคยชินหลังจากนั้นเราก็สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นจะบอกเลยนะครับว่ากีฬาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับที่ สำหรับโบ๊ทนะโบ๊ทมองว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่เปรียบเหมือน เราได้ฝึกสมาธิ นะครับหรือเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วกีฬาเนี้ย มันเป็นกีฬาที่เราเล่นคนเดียวแล้วเราออกไปเนี่ยเราก็อยู่กับตัวเอง มันเปรียบเหมือนเราได้นั่งสมาธิ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับโบ๊ทนะครับโบ๊ทมองว่าการปฏิบัติเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะปฏิบัติ ได้ทุกขณะที่เราใช้ชีวิต เราอาจจะไม่ต้องนะครับที่จะอยู่ในห้องพระ หรือ เข้าวัดในการปฏิบัติหรือนั่งสมาธินะครับแต่เราสามารถที่จะปฏิบัติและทำสมาธิได้แม้กระทั่งเรานั่งทำงานเราขับรถ หรือว่าเราทำกิจกรรมต่างๆหรือเราเล่นกีฬาหรือแม้กระทั่งเราสนทนากับเพื่อน เราจริงๆเราก็ต้องใช้สมาธิในการควบคุมนะครับเพราะไม่งั้นนะครับจิตไม่ดีสมาธิไม่ดีเนี่ย คำพูดบางอย่างอาจจะหลุดออกไปอาจจะทำให้ท่านผิดใจกับเพื่อนได้นะครับกีฬานี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่ จะทำให้เรา สามารถที่จะ คอปเตอร์มานะครับ ฉะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งที่โบ๊ทอยากจะแนะนำนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าจริงๆสมาธิที่ไหนก็ฝึกได้ครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะมาเล่นกีฬาประเภทนี้นะครับคือ wakeboard นะครับสามารถมาได้ที่ THAI WAKE Park นะครับลำลูกกาคลอง 5 นะครับ สามารถ search เข้าใน Google Map ได้นะครับก็คือ THAI WAKE Park เลยนะครับผม หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือติดต่อได้จากที่ด้านล่างนี้เลยครับผม ที่นี่นะครับยังมีการให้บริการเซิร์ฟสเก็ตด้วยนะครับเป็นลานอย่างดีเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่นี่ก็มีให้บริการเช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงจะถึงคิวแล้วตื่นเต้นไหม
ไม่เลยครับ
ภาพนี่คือคิดว่าจะออกไปสู่ บึงทะเลสาบนี้ไกลแค่ไหนครับครบรอบไหม
น่าจะครบรอบเลยครับ
ครบรอบเลยเหรอ
ครบรอบเลยผมน่าจะไปถึงนู่น
ถึงไหน
แล้วปีนอันที่หนึ่งใช่ไหม
เป็นที่หนึ่งเลยเหรอ
เออปีนอันที่หนึ่งเลยปุ๊บขึ้นไปหมุนสองตลบ
<laughs> ตกมาเป็นไง
แงกตรงนั้นเลย
<laughs> อ๋อจินตนาการนี้คิดว่าเห็นภาพยังไงครับเห็นเป็นภาพยังไงฮะ
ฮะ
เห็นเป็นภาพไงฮะ
หล่อๆชูสองนิ้ว เหาะมาตรงนี้เลยครับ
อ๋อโอเค
โอเคนะ
เดี๋ยวจะรอจับภาพให้เดี๋ยวจะดูภาพสวยๆชู2นิ้วนะ
เออชูสองนิ้วอย่างนี้เลย
ตรงโน้น ยืนอยู่บนบอร์ด
ใช่
ชู2นิ้ว
ชูสองนิ้ว
โอเค เดี๋ยวจะรอดูฝีมือนะจ๊ะ แหวก โอ้โหเห็นไหมเขายังออกไปชิวๆ
หมดลม
เฮ้ยภูมิ ไปนะครับเอ๊ะเน่ ไหนชู2นิ้วดิ ครบรอบไหม
น่าจะครบรอบเลยครับ
ครบรอบเลยเหรอ
ครบรอบเลยผมน่าจะไปถึงนู่น
ถึงไหน
แล้วปีนอันที่หนึ่งใช่ไหม
เป็นที่หนึ่งเลยเหรอ
เออปีนอันที่หนึ่งเลยปุ๊บขึ้นไปหมุนสองตลบปีนอันที่หนึ่งเลยปุ๊บขึ้นไปหมุนสองตลบปุ๊บขึ้นไปหมุนสองตลบไป ปีนอันที่หนึ่งเลยปุ๊บขึ้นไปหมุนสองตลบปีนอันที่หนึ่งเลยปุ๊บขึ้นไปหมุนสองตลบ
ภูมิ อยากจะชูให้นิ้วหนึ่ง <laughs> อันนี้ อยากจะชูให้นิ้วหนึ่งเพื่อน เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆโอ้โห สำหรับคลิปสนุกๆนี้นะครับผมสนับสนุนโดยกาเนสกระเป๋าเทพแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไป pre-order ได้ที่ LINE พิมพ์ @ganesh9555 ได้เลยนะครับผม หรือสแกน QR ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ